ขอทักทายทุกท่านด้วยความรักของพระเยซูคริสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ และขอบอกสวัสดีปีใหม่ และพร้อมกับ Merry Christmas ด้วยนะครับ ช่วงเทศกาลที่ผ่านมาเชื่อว่าพระเจ้าได้อวยพร เราทุกคนอย่างมากมายนะครับ พี่น้องครับเราได้รับของขวัญอะไรในช่วงคริสต์มาส พี่น้องผมตั้งคำถามว่าเราอยากได้รับของขวัญอะไร สมมุติว่า เราสามารถได้รับคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่มาจากพระเจ้า เราอยากได้อะไรครับ นอกจากได้รับพระเยซูคริสต์นอกจากได้รับความรอดแล้วได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วเราอยากได้รับคุณสมบัติอะไร จากพระเจ้า เราขออะไรครับ ในสมัยก่อนมี คนหนึ่ง ได้ขอ สติปัญญาจากพระเจ้า ท่านคือกษัตริย์โซโลมอนใช่ไหมครับตอนที่ท่านเริ่มปกครองนะครับท่านรู้ว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับผู้นำคือสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าฉะนั้นพระเจ้าก็พอพระทัยในสิ่งที่ท่านขอและประทานสติปัญญาให้กษัตริย์โซโลมอนนะครับทำให้ท่านได้เขียน พระธรรมสุภาษิตนะครับโดยส่วนใหญ่ก็มาจากกษัตริย์โซโลมอนนะครับพี่น้องในเช้าวันนี้เราต้องการคุณสมบัติอะไร ผมเชื่อว่าหลายคนอยากได้สติปัญญาเหมือนกันหลายคนอาจจะ ขอสิ่งอื่นนะครับเช่นความรักเช่น ความอดทน หรือขอ ความชื่นชมยินดี อะไรก็ได้นะครับถ้า เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย เราสามารถขอได้และขอด้วยความมั่นใจขอด้วยความกล้า และพระเจ้าก็จะทรงประทานนะครับ เพราะสิ่งที่เราขอถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับเราสามารถขอด้วยความมั่นใจ และพระเจ้าก็จะทรงประทาน ผู้ที่ ทูลขอนะครับผู้ที่เคาะก็จะเปิดประตูให้ผู้ที่ขอก็จะได้นะครับในเช้าวันนี้อยากให้เรามีโอกาสเปิดพระธรรมสุภาษิตบทที่ 28 ด้วยกันนะครับ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 28 ข้อ 1 ถึง 16 พี่น้องสุภาษิตมักจะสอนเราโดยวิธีการเปรียบเทียบใช่ไหมครับให้ผู้อ่านมีโอกาสพิจารณาดูว่า เราจะไปทางไหนดี ให้ผู้อ่านมีโอกาสเปรียบเทียบว่าทางของสติปัญญาต่างจากทางของความโง่เขลาอย่างไร ให้เราเปรียบเทียบว่าทางแห่งความ ชอบธรรม มันดีอย่างไงครับถ้าเทียบกับทาง แห่งความอธรรม หรือทางของคนซื่อสัตย์จะจบลงอย่างไง ผลลัพธ์ของคนที่ไม่ซื่อสัตย์จะเป็นอย่างไรครับ ให้ผู้อ่านมีโอกาส เปรียบเทียบและพิจารณาดูและเลือกเอา ว่าเราจะไปทางไหนดีนะปลายทางของคนชอบธรรมจะเป็นอย่างไร ปลายทางของคนอธรรม จะเป็นอย่างไรนะครับ พี่น้องวันนี้อยากให้พี่น้องมีโอกาสเลือกทางที่ถูกต้องนะครับ สมมติว่ามีสองทางให้เราเลือกนะครับมี ทางแยกนะครับสมมติว่าวันหนึ่งเราเดินมาถึงทางแยก เราจะเลือกทางไหน เราจะเลือกทางที่ สะดวกสบาย แต่บั้นปลายเป็นความพินาศ หรือเราจะเลือกทางที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากบ้าง แต่บั้นปลายคือความสุขชั่วนิรันดร์ บั้นปลายคือ ชีวิต นิรันดร์กับพระเจ้า เราจะเลือกทางไหนครับ ผมหวังว่าพี่น้องเราจะเลือกทาง ที่นำไปสู่ชีวิตนิรันดร์ถึงแม้ว่าช่วงเวลานี้เรายังต้องเผชิญกับ ความยากลำบากต้องอยู่ในโลกที่เต็มด้วยความบาปความชั่ว แต่พี่น้องในพระเยซูคริสต์เราจะมีชัยชนะ และพระธรรมสุภาษิตก็สอนให้เราเปรียบเทียบ สองทางนะครับเราจะเลือกไปทางไหน ในพระธรรม สุภาษิตบทที่28เราเห็น3หัวข้อใหญ่ๆนะครับ ขอแบ่งปันในเช้านี้ตามหัวข้อที่สำคัญนะครับหัวข้อแรกคือให้เราเปรียบเทียบทางของคนชอบธรรม กับทางของคนอธรรม หัวข้อที่2ให้เราเปรียบเทียบระหว่างคนยากจนและคนร่ำรวยเป็นยังไงนะหัวข้อที่3คือให้เราเปรียบเทียบระหว่างผู้นำที่ดี และผู้นำที่ไม่ดีเป็นอย่างไรครับ อีกครั้งหนึ่งขอพระเจ้าทรงเปิดใจของเราในวันนี้ให้เราได้รับฟังความจริงมาจาก พระธรรมสุภาษิตและให้เรารับการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้พระวิญญาณทรงนำ ผู้ฟังทุกคนให้เราเปิดใจ พร้อมรับฟังความจริงที่มาจากพระเจ้าพร้อมรับการชี้นำ และกลับใจถ่อมใจลง เพื่อเราจะได้เดินอยู่ในทาง ที่พระองค์ทรงพอพระทัยเป็นทางที่เต็มเปี่ยมด้วยพระพร ถึงแม้ต้องเผชิญกับความยากลำบากบางอย่างแต่เรารู้ว่าพระองค์จะนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร์ นำเราไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเราให้เราเข้าใจพระธรรมของพระเจ้ามากขึ้นอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องหัวข้อแรกให้เราเปรียบเทียบระหว่างคนชอบธรรมและคนอธรรมนะครับ มีอยู่ในข้อ1ข้อ4ข้อ5ข้อ7ข้อ9ถึง10 13ถึง14ผมจะอ่านให้ฟังบ้างนะครับตั้งแต่ข้อที่1ในสุภาษิต บทที่28นะครับคนอธรรม หนีเมื่อไม่มีใครไล่ตาม แต่คนชอบธรรมกล้าหาญอย่างสิงห์หนุ่ม น่าสนใจนะครับผมชอบข้อนี้มากครับคนชอบธรรม กล้าหาญอย่างสิงห์หนุ่มแต่คนอธรรมหนีเมื่อไม่มีใครไล่ตามเราเห็นความแตกต่างไหมครับ คนอธรรม ไม่มีใครไล่ตามไม่มีศัตรูแต่เป็นคนที่ตกใจง่ายเป็นคนที่ ตื่นตระหนกนะครับแต่คนชอบธรรมกล้าหาญ อย่างสิงห์หนุ่มนะฮะ สิงโตเป็นเจ้าป่าสิงโตนะฮะไม่กลัวใครเลย นะสมัยก่อนถ้าเราไปที่ประเทศอิสราเอลผมเชื่อว่าในแถบนั้นน่าจะมีสิงโตเพราะเราเห็นในพระคัมภีร์ได้พูดถึงแซมสันนะครับได้ฆ่าสิงโตแล้วก็ ทหารของดาวิดที่ชื่อเมนิเอลนะครับก็ได้ฆ่าสิงโตเหมือนกันนะ สิงโตเป็นสัตว์ป่าที่แข็งแรงมากไม่กลัวใครเลยนะครับและที่นี่ก็เปรียบเทียบ ให้เราเห็นว่าคนชอบธรรม จะมีความมั่นใจ ในพระเจ้า เหมือนสิงโตนะครับผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าผู้ที่ดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง ในทางที่บริสุทธิ์ในทางที่พระเจ้าพอพระทัยจะไม่ตื่นตระหนกจะไม่ต้องกลัวสิ่งใด แม้เผชิญกับวิกฤตแม้โลกกำลังเปลี่ยนแปลง กำลังไปในทางไหนก็ไม่รู้แต่คนชอบธรรม มีความมั่นใจ และดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญนะครับกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆกล้าที่จะพูดความจริงกล้าที่จะ แก้ไขปัญหา แต่คนอธรรม ตรงข้ามใช่ไหมครับคนอธรรมที่นี่บอกว่าหนีเมื่อไม่มีใครไล่ตามคือคนอธรรมจะตกใจง่ายเจอวิกฤตบางอย่างก็กลัว ช่วงที่ผ่านมาเราเห็นมีวิกฤตมากมายในโลกนี้มี อะไรโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็มีสงครามในต่างประเทศด้วย บางครั้ง คำสอนผิดเพี้ยนก็ทำให้เราตกใจกลัวด้วยนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องได้รับฟังคำสอนผิดเพี้ยนเช่นให้เราหลบเข้าไปใน ที่ปลอดภัย ไม่เข้าสังคมไม่ประกาศข่าวประเสริฐนี่คือคำสอนผิดเพี้ยนทำให้หลายคนตื่นตระหนก และตกใจกลัว แต่คำสอนที่เป็นความจริงของพระเจ้าจะช่วยเรามีความมั่นใจถ้าเราได้รับคำสอนจากพระเจ้าผลที่ตามมาคือความกล้าหาญนะผลที่ตามมาคือมีใจอยากจะรับใช้พระเจ้าเหมือนเอลียาในสมัยก่อนกล้าที่จะเผชิญกับกษัตริย์อาหับนะกล้าที่จะพูดความจริงและเรียกร้องให้กษัตริย์กลับใจใหม่ เหมือนเอสเตอร์ กล้าที่จะเผชิญกับกษัตริย์ของเปอร์เซียเพื่อจะขอชีวิตของประชาชนอิสราเอลนะกล้าที่จะพูดสิ่งที่ถูกต้องแม้ต้องเสี่ยงแม้ต้องเสียสละอาจจะเจอกับความตายแต่เอสเตอร์ก็กล้าหาญ พี่น้องที่ ฟังรายการนี้นะครับ เราเป็นเหมือนเอลียาเป็นเหมือนเอสเตอร์ไหม สุภาพสตรีเป็นเหมือนเอสเตอร์ที่กล้าหาญเป็น สุภาพบุรุษเหมือน เอลียา กล้าที่จะพูดความจริง เผชิญกับความไม่ถูกต้อง ในพระธรรม2ทิโมธีนะครับอาจารย์เปาโลก็กำชับทิโมธีนะกำชับทิโมธี ใน2ทิโมธีนะครับ2ทิโมธี ข้อที่1บทที่1นะครับขออ่านให้พี่น้องฟังนะครับ บทที่1ข้อที่7ก็ได้เขียนว่า เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ขลาดกลัวแก่เรา แต่ประทานใจที่ประกอบด้วยฤทธานุภาพความรัก และการบังคับตนเองแก่เรา ผมชอบข้อนี้มากพระเจ้าไม่ได้ประทานใจที่ ขลาดกลัวนะครับใจที่วิตกกังวล ใจขี้กลัวนะครับนี่คือไม่ใช่ท่าทีที่มาจากพระเจ้าแต่ผู้ที่อยู่ในพระเจ้าผู้ที่ดำเนินชีวิตในพระเยซูคริสต์จะมี ใจที่กล้าหาญนะครับที่นี่บอกว่าประกอบด้วยฤทธานุภาพความรักและการบังคับตนเองคำว่าฤทธานุภาพที่นี่นะครับภาษาอังกฤษอาจจะแปลว่า boldness courageous ก็คือกล้าหาญนะครับ ผู้ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์จะมีใจกล้าหาญ พี่น้องวันนี้ให้เราดำเนินชีวิตด้วยความกล้าในพระเจ้าอาเมนไหมครับ พี่น้องยังกลัวอะไรอยู่ไหม เรายัง วิตกกังวลเรื่องอะไรขอฝากไว้กับพระเจ้า ถ้าเราเป็นคนที่ดำเนินชีวิตในทางแห่ง ความชอบธรรม เราไม่ต้องกลัวอะไรเราได้ลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าแล้วพระเจ้าเป็นป้อมปราการพระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยของเรา เราจะไม่ต้องกลัวสิ่งใดนะครับพระธรรมของพระเจ้ามีพระคำมากมายที่หนุนใจเราว่าอย่ากลัวอย่ากลัว ขอให้ลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าขอให้พึ่งพาพระเจ้าเป็นคนกล้าหาญเหมือนสิงโต กล้าเผชิญกับศัตรูกล้าออกไปสู้รบเพื่อพระเยซูคริสต์ ในข้อ4นะครับมีเนื้อหาเปรียบเทียบคนชอบธรรมกับคนอธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่บอกว่าคนที่ทิ้งธรรมบัญญัติย่อมสรรเสริญคนอธรรม แต่คนที่รักษาบัญญัติย่อมต่อสู้พวกเขานะครับก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างคนชอบธรรมกับคนอธรรมนะครับข้อที่5เขียนว่าคนชั่วไม่เข้าใจความยุติธรรมแต่คนที่แสวงหาพระยาเวห์จะเข้าใจถี่ถ้วน และข้อ7นะครับมีเนื้อหาคล้ายกัน บุตรที่เฝ้ารักษาธรรมบัญญัติเป็นคนฉลาด แต่เพื่อนของคนตะกละทำให้บิดาของตนขายหน้า อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราเห็นความแตกต่างระหว่างคนชอบธรรมกับคนอธรรมก็คือ ความเข้าใจนะครับคนชอบธรรมมีความเข้าใจอย่างถี่ถ้วน ไม่ได้หมายความว่าเขารู้หมดนะแต่เป็นคนที่เติบโตในความรู้เป็นคนที่ฉลาดนะครับที่นี่บอกว่าคนที่รักษาธรรมบัญญัติจะมีความฉลาดที่มาจากพระเจ้าจะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะครับแต่คนโง่เขลา หรือคนที่ทิ้งธรรมบัญญัติของพระเจ้าไปนะก็จะทำให้บิดาของตนเองขายหน้านะครับจะทำให้พ่อแม่ต้องละอาย เพราะบั้นปลายของเขาจะจบไม่สวยนะครับพี่น้องเราจะเป็นคนแบบไหน เราเป็นคนชอบธรรม รักษาพระบัญญัติของพระเจ้าและเติบโตในความเข้าใจในสติปัญญาหรือเราเป็นคนที่ปฏิเสธพระคำของพระเจ้าและ จบลงอย่างน่าละอาย ใน ช่วงคริสต์มาสเราได้คิดถึง นักปราชญ์3คนใช่ไหมมีนักปราชญ์ที่เดินทางมาจากแดนไกลเพื่อจะแสวงหาเพื่อจะได้พบกับพระกุมารนะฮะ พี่น้องเรามีใจแสวงหาพระเจ้าเหมือนนักปราชญ์เหล่านี้ไหมครับ เราพร้อมที่จะลงทุนพร้อมที่จะอุทิศชีวิตพร้อมที่จะเดินทางเพื่อจะได้รับสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เรามีใจแสวงหาพระเจ้ามากแค่ไหนเรามีใจที่อยากจะรับสติปัญญารับความเข้าใจจากพระเจ้าขนาดไหน ผมคิดถึงข้อสุดท้ายของ2เปโตรบอกว่า จงเจริญขึ้นในพระคุณและ ความรู้ในพระเยซูคริสต์ ครับพี่น้องเราจะไม่เพียงแต่เป็นคนที่รับความรอดเท่านั้นแต่ให้เราเจริญขึ้นในพระคุณและในความรู้ในพระเยซูคริสต์ทุกๆวัน อาเมนไหมครับเราจะเติบโตขึ้นเราจะเป็นคนที่เจริญขึ้นในพระคุณในสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า มีหลายคนในโลกนี้กำลังจดจ่อกับ สิ่งที่ไม่ยั่งยืนนะครับ สมัยนี้คนที่ เล่นหุ้นนะครับคนที่ชอบเล่นสต็อกนะครับบางทีจดจ่อกับสิ่งนั้นมากเกินไปนะครับเช้าก็ดูบ่ายดูอีกรอบเย็นก็ดูอีกรอบว่าสต็อกกำลังขึ้นกำลังลงยังไงครับ พี่น้องถ้าเราไม่ได้ประกอบอาชีพแบบนี้นะครับขออย่าให้จดจ่อกับสิ่งเหล่านั้นมากเกินไปนะครับ การลงทุน กับอะไร ต่างๆนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ไม่ควรจะจดจ่อมากเกินไปนะครับพระคำของพระเจ้าสอนให้เราจดจ่อกับ พระเยซูคริสต์จดจ่อกับ พระเจ้าผู้ทรงเป็นแหล่งสติปัญญาของเราทุกอย่างนะครับ และเมื่อคนหนึ่งได้รับสติปัญญามันมีคุณค่ามากยิ่งกว่า ทองคำนะ มากยิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทองในโลกนี้แน่นอน ผมคิดถึงช่วงที่ผมมีโอกาสรับใช้เป็นหัวหน้าทีมของ Missionary ใน OMF ภาคกรุงเทพประมาณช่วง10 ปีครับก็ สิ่งแรกเมื่อได้รับตำแหน่ง ได้รับมอบหมายหน้าที่ตรงนี้นะครับก็ขอสติปัญญาจากพระเจ้า ผมตั้งใจขอสติปัญญาจากพระเจ้าเพราะผมรู้ว่าโดยกำลังของตัวเราเองเราไม่สามารถเป็นผู้นำที่ดี ผมต้องดูแลมิชชันนารีหลายคนมาจากทุกทวีปของโลกมาจากยุโรปมาจากเอเชียมาจากแอฟริกามี วัฒนธรรมหลากหลายแล้วก็พยายามให้มิชชันนารีเหล่านี้ได้ร่วมงานกับคนไทย กับผู้นำผู้รับใช้ไปบุกเบิกคริสตจักรด้วยกันทำภารกิจอะไรต่างๆด้วยกันนะครับ โอ้เป็นสิ่งที่ท้าทายมากนะครับและการเป็นผู้นำเราต้องเจรจาต้อง ช่วยประสานงานช่วยให้ ชาวต่างชาติกับคนไทยร่วมงานกันแล้วก็ทำงานไปด้วยกันนะบางทีก็เผชิญกับปัญหาไม่เข้าใจกัน บางทีเจอกับปัญหาของมิชชันนารีที่มีปัญหาครอบครัวปัญหาส่วนตัว และสิ่งที่จำเป็น ในการรับใช้ก็คือสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ผมตั้งใจขอจากพระเจ้าและพระองค์ก็ทรงประทานสติปัญญาตลอดเวลา10 ปีที่ผมรับตำแหน่ง เป็นหัวหน้าทีมมิชชันนารี ได้คลี่คลายปัญหาได้เผชิญหน้ากับปัญหาหลายอย่างนะครับไม่ได้หมายความว่าผมได้จัดการกับปัญหาทุกอย่างอย่าง เรียบง่ายหรือว่าทำได้ดีแต่ผมได้พึ่งพาพระเจ้าและเห็นพระเจ้าทรงช่วยตลอดเวลานะครับทำให้สถานการณ์ดีขึ้นทำให้คนคืนดีกันทำให้คนรักกัน ฉะนั้นขอหนุนใจพี่น้องนะครับที่มีส่วนในการรับใช้พระเจ้าไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งไหน ไม่ว่าเราจะ ต้องเผชิญกับปัญหาแบบไหนขอให้เราพึ่งพา สติปัญญาจากพระเจ้าอาเมนไหมครับให้เราขอสติปัญญาจากพระเจ้าและพระองค์ก็จะ ช่วยเรา ในการ เผชิญกับปัญหาเหล่านั้นแล้วก็ทำให้เราก้าวหน้าไปนะก่อนที่ผมจะพูดต่อให้เราอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง พระบิดาเจ้าขอสติปัญญาที่มาจากพระองค์แก่ทุกคนที่แสวงหาทุกคนที่ทูลขอ ขอพระองค์ทรงประทานความเข้าใจและความฉลาด ให้แก่ผู้ที่ดำเนินชีวิต ในความชอบธรรมให้แก่ผู้ที่ทูลขอต่อพระองค์ ให้เขาได้พบคุณสมบัติที่มี คุณค่า มากกว่าทองคำมากกว่าทรัพย์สินเงินทองก็คือสติปัญญาที่มาจากเบื้องบน และให้เขาสามารถใช้สติปัญญาจากเบื้องบนในการรับใช้ในการแก้ไขปัญหาในการเป็นเกลือและความสว่างในสังคมในการเป็นพยานต่อคนที่อยู่รอบข้าง อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ในข้อ 9 ข้อ 10 ต่อไปนะครับเราจะเห็นการเปรียบเทียบ คนชอบธรรมกับคนอธรรมอีกนะครับ คนชอบธรรมอธิษฐานได้รับคำตอบ และคนอธรรมถูกปฏิเสธนะครับถ้าเราดูในข้อ 9 ข้อ 10 เราจะเห็นว่า ถ้าผู้ใดไม่ฟังธรรมบัญญัติ แม้คำอธิษฐานของเขาก็เป็นที่น่าสะอิดสะเอียน ข้อ 10 คนที่นำคนเที่ยงธรรมหลงเข้าไปในทางชั่ว ก็จะตกลงในหลุมของเขาเอง แต่คนดีพร้อมจะได้รับสิ่งดีเป็นมรดก เห็นไหมครับคนดีพร้อมจะได้รับสิ่งดีเป็นมรดกแต่คนที่ไม่ฟังธรรมบัญญัติของพระเจ้า คำอธิษฐานของเขาก็เป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนต่อพระเจ้า พี่น้องทำไมคำอธิษฐานของหลายคนไม่ได้รับคำตอบจากพระเจ้า เราเคยคิดไหมครับ บางครั้งอธิษฐานอาจจะได้รับไฟเขียวก็คือพระเจ้าประทานบางทีจะเป็นไฟแดง พระเจ้าไม่ประทาน แต่บางครั้งอาจจะเป็นไฟเหลืองก็คือให้เรารอคอยให้เรารอคอยพระเจ้า แต่มีอุปสรรคอย่างหนึ่งทำให้คำอธิษฐานของเราไม่ได้รับคำตอบก็คือความบาป ความบาปเป็นอุปสรรคที่ ทำให้เราไม่สามารถรับ พระพรจากพระเจ้าคือความบาปที่เราไม่ยอมละทิ้งนะครับ ความบาปที่เราไม่ยอมกลับใจไม่ยอมสารภาพ เรารู้ตัวว่ากำลังทำบาปอยู่ กำลังทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเราไม่ยอมล้มเลิก สิ่งเหล่านี้ทำให้ เราจะไม่สามารถรับพระพรจากพระเจ้าฉะนั้นเราต้องสารภาพบาปนะต้อง สำรวจชีวิตของตนเองนะครับว่ามีความบาปอะไรที่เราไม่ยอม ละทิ้งไหมครับ คำอธิษฐานที่เห็นแก่ตนเองมากไปนะครับก็อาจจะไม่ได้รับคำตอบด้วยนะครับ เราคิดถึงตนเองคิดถึง ความเจริญของตนเองแต่ไม่ได้เห็นแก่แผ่นดินของพระเจ้า คิดถึงมีพ่อลูกสองคนกำลังเดินทางไปที่แมคโดนัลล์ไปรับประทานอาหารด้วยกัน นะครับก็เห็น อุบัติเหตุข้างทางนะครับ ดูเหมือนมีรถชนกัน พ่อก็ นึกว่าน่าจะเป็นโอกาสที่จะสอนลูกเรื่องการอธิษฐาน ลูก ให้เราอธิษฐานเพื่อ คนบาดเจ็บดีไหม ลูกชายก็ อาสาอธิษฐานนะครับ ลูกชายคนนี้ก็เริ่มอธิษฐานว่าโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขออย่าให้คนเหล่านี้ขวางทางเข้าแมคโดนัลล์เลย ลูกหิวแล้วลูกอยากกินข้าว <laughs> อันนี้คือ ผู้เล่นนะครับคือบางครั้งคำอธิษฐานของเราอาจจะเป็นเหมือนเด็กคนนี้ไหมว่า เราขอเพื่อตนเองอย่างเดียว เขาทำลายอุปสรรคต่างๆเพื่อเราจะได้ ตามใจตนเองนะครับ แต่คำอธิษฐานที่พระเจ้าพอพระทัยเป็นคำอธิษฐานที่แสวงหาแผ่นดินของพระองค์ก่อน ความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์ก็จะทรงประทาน สิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้นะครับ พี่น้องอยากจะรับคำตอบ จากคำอธิษฐานของเราไหมครับในเช้าวันนี้เรากำลังทูลขอเพื่ออะไรนะครับในข้อ 9 ก็ยืนยัน ให้เราเห็นว่า ผู้ที่ฟังธรรมบัญญัติคำอธิษฐานของเขาก็จะได้รับคำตอบผู้ที่ฟังและประพฤติตามด้วยนะครับ ถ้าเราฟังพระคำของพระเจ้าประพฤติตาม คำอธิษฐานของเราก็จะสอดคล้องกับ น้ำพระทัย พระองค์ก็จะทรงประทานสิ่งที่เราทูลขอแต่ถ้าเราไม่ฟังพระคำ ขอตามใจตนเองนะครับ อย่าประหลาดใจว่าทำไมพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานของเรา เพราะเรากำลังเห็นแก่ตนเองเรากำลัง ปฏิเสธพระคำนะครับและข้อ13ก็ ยืนยันว่าให้เราสารภาพก่อนนะครับผู้ซ่อนการละเมิดของตนไว้จะไม่เจริญ แต่ผู้สารภาพและทิ้งมันจะได้ความกรุณา นะครับข้อ13บทที่28บทบอกกับเราอย่างชัดเจนนะครับผู้ที่ซ่อนการละเมิดผู้ที่ เก็บความบาปไว้ในใจไม่ยอมตัดทิ้งไม่ยอม เลิกกับบาป นะฮะก็จะไม่เจริญไม่รับพระพร แต่ผู้ที่สารภาพ ทิ้งความผิดบาปก็จะรับความกรุณาคำอธิษฐานของคนนั้นจะได้รับคำตอบ เหมือนหนึ่งยอห์นบอกว่าผู้ที่สารภาพบาปพระองค์ทรงสัตย์ซื่อเที่ยงธรรม ก็จะทรงยกโทษความผิดบาปของเราและชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น ฉะนั้นอยากให้เราใช้เวลานี้ที่จะถ่อมใจลงนะครับที่จะ มีใจอ่อนโยนต่อพระเจ้าไม่ใช่ใจที่แข็งกระด้าง แต่ให้เราถ่อมใจลงจริงๆถ้ามีความบาปอะไรที่ซ่อนไว้ขอให้เราสารภาพความผิดบาปเวลานี้เพื่อเราจะได้รับคำตอบจากพระเจ้าเราจะได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งครับ ผมจะนำเราในการอธิษฐานสารภาพความผิดบาปด้วยกันนะครับอยากให้เรามีโอกาสสารภาพเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องครอบครัวเรื่องความบาปใน พันธกิจหรือในคริสตจักรหรือความบาปของคนที่อยู่รอบข้างให้เราสารภาพต่อพระเจ้าเพื่อเราจะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์และคำอธิษฐานของเราจะได้เป็นที่พอพระทัย โอ้พระบิดาเจ้า ใน เวลานี้เราขอถ่อมใจลง อธิษฐาน แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์เหมือนบทเพลงที่เราร้อง ขอถ่อมใจลงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเราจะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ขอสารภาพความผิดบาป ของตนเอง ถ้ามีสิ่งใดที่ลูกได้คิดได้ทำที่ไม่เป็นที่พอพระทัย ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์สิ่งที่ เห็นแก่ตนเอง สิ่งที่มาจากความเกลียดชัง หรือมาจากการดูถูกคนอื่น หรือการไม่ให้อภัยคนอื่น ขอพระเจ้าทรงยกโทษให้ขอพระองค์ทรงชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ให้พ้นจากความบาปทุกอย่างเหมือนดาวิดบอกในสดุดี51ขอทรงชำระใจให้บริสุทธิ์ อีกครั้งหนึ่ง และขอทรงรื้อฟื้น ความชื่นชมยินดีแห่งความรอดแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ขอสารภาพความผิดของคนในครอบครัวด้วย บางครั้ง ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาไม่ค่อยดีบางครั้งเห็นแก่ตนเองหรือว่าพูดในสิ่งที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บใจ หรือทำในสิ่งที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องทุกข์ใจขอพระองค์ทรงยกโทษให้ด้วยขอพระองค์ทรงทำให้สามีภรรยาคืนดีกัน รักกันและกันเหมือนพระเยซูคริสต์ รัก เจ้าสาว ขอให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ขอสารภาพความผิดบาปของลูกๆด้วยบางครั้งลูกอาจจะดื้ออาจจะทำสิ่งที่ ไม่ได้สำนึกตนเองแล้วก็ทำความผิดพลาดอะไรบางอย่าง ขอทรงชำระความผิดบาปของลูกๆด้วยบางครั้ง ลูกถึงแม้ว่าเป็นลูกของคริสเตียนลูกของผู้รับใช้แต่ไม่ได้ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง อาจจะเห็นแก่ ความสำเร็จของโลกนี้เห็นแก่ชื่อเสียงเห็นแก่เพื่อนๆ และลืมพระเจ้าไป ขอพระองค์ทรงเมตตาทรงยกโทษ ความผิดบาปของลูกๆด้วย ขอทรงทำให้เขาระลึกถึงความเมตตาความรักของพระองค์อีกครั้งหนึ่งและให้เขาคืนดีกับพระองค์ให้เขากลับมาหาพระองค์ รับการฟื้นใจที่มาจากพระองค์และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ขอทรงยกโทษความผิดบาปของทุกคนในครอบครัว และให้เขาได้รับการชำระให้บริสุทธิ์และให้คนในครอบครัวได้ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ได้อยู่ในความสว่างของพระองค์ได้เดินในทางแห่งความชอบธรรมของพระองค์ ขอสารภาพความผิดบาปของ เพื่อนผู้รับใช้หรือพี่น้องในคริสตจักรด้วย บางครั้งเรา ลืม พระคุณของพระองค์และเราเริ่มชินกับพระคุณและขาดความกระตือรือร้นบางครั้งเราเป็นเหมือนคริสตจักรลาโอดิเซียที่ไม่ เย็นไม่ร้อน ขาดความร้อนรนต่อ พันธกิจของพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาทรงยกโทษด้วยบางครั้งเราไม่ให้อภัยกับพี่น้องบางครั้งเราเห็นแก่ตัวเอง ขาด การถวายขาดการอุทิศชีวิตขอพระองค์ทรงยกโทษด้วยขอพระองค์ทรงฟื้นฟูจิตใจของเราทุกคนฟื้นฟูคริสตจักรของพระองค์ฟื้นฟูพันธกิจต่างๆของพระองค์ให้เราเห็นคริสตจักรรับการ ฟื้นฟูเป็นคริสตจักรที่มีพระคริสต์สถิตอยู่ด้วยเป็นพระคริสต์มีพระคริสต์เป็นศูนย์กลาง ในคริสตจักรของเรา ขอสารภาพความผิดบาปของ ประเทศไทยของพี่น้องคนไทยที่ยัง กราบไหว้รูปเคารพยังไม่กลับใจยังไม่รู้จักกับพระเจ้าผู้สร้างผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษให้เราด้วยขอทรงหันจิตใจของพี่น้องคนไทยหันจากรูปเคารพและให้เราได้เข้าหาพระองค์ให้เราเปิดใจต่อพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าและยอมรับความรอดที่มาจากเบื้องบนยอมรับการช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้าและพึ่งพา พระองค์ในการ รับความรอดขอพระเจ้าทรง โปรดเมตตา ยกโทษความบาปผิดของพี่น้องประชาชนไทย และยกโทษความผิดของเพื่อนบ้านต่างๆบางคนที่ ยังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง บางคนใน สังคมนี้ยังติดยาเสพติดหรือว่าทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย หรือเห็นแก่ตนเองแสวงหาวัตถุสิ่งของไม่ได้สำนึกถึงพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเขาทุกวันขอพระเจ้าทรงยกโทษความผิดบาปของเราชำระเราให้พ้นจากความผิดบาปและเหมือนบทเพลงที่เราร้องไปเวลานี้เราถ่อมใจลง แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ขอทรงชำระใจให้บริสุทธิ์และขอทรงรักษาแผ่นดินของเราให้หายขอทรงรักษาจิตใจของเราให้คืนดีกับพระองค์ขอทรงฟื้นฟู ประเทศชาติฟื้นฟูคนไทยฟื้นฟูคริสตจักรไทยฟื้นฟูทุกครอบครัว ฟื้นฟูชีวิตของเราทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน